เอาละค่ะ วันนี้นะคะ 9 ทริคง่ายๆจากแอร์อวบนะคะ จะมาแชร์กับเพื่อนๆว่าทำยังไงให้ปลอดภัยที่สุด คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางโดยการใช้เครื่องบินนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เราควรใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะ หลายๆคนนะคะเมย์เห็นว่า พอเครื่องลงจอดนะคะ ก็โยนหน้ากากทิ้งซะงั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้ว่ามันไม่ได้ทำให้คุณปลอดภัย 100% นะคะ ทางที่ดีควรจะใส่หน้ากากตั้งแต่เข้าสนามบินจนถึงออกจากสนามบินหรือว่าก้าวขึ้นบนรถส่วนตัวเลย ก็จะดีกว่าค่ะ ข้อที่2นะคะ หากเป็นไปได้ให้จองที่นั่งข้างหน้าต่างค่ะ การที่นั่งข้างหน้าต่างเนี่ยนะคะ มันลดความเสี่ยงในการติดเชื้อเพราะอะไรคะ สังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนั่งที่นั่งตรงกลางนะคะ แล้วมีคนเดินผ่านมาผ่านไปนะคะ แล้วเกิดโชคไม่ดีเนี่ยเขาจามหรือว่าไอหรือว่าพูดกับคนอื่นแล้วน้ำลายเขาเนี่ยกระเด็นออกมา บนหัวคุณหรืออะไรก็ตามบนหน้าคุณ มันก็ทำให้ เราเสี่ยงมากกว่าคนที่นั่งริมนะคะ เพราะว่ามันก็จะห่างไกลจากคนเหล่านั้นที่ไม่ระวังตัวเองนะคะ ข้อที่3นะคะ เวลา เขาเรียก boarding นะคะ หรือว่าจะขึ้นเครื่องนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเครื่องลงจอดแล้ว แล้วเขาบอกว่าเราทุกคนจะออกจากเครื่องบิน หรือเขาเรียกว่า disembark เนี่ย แนะนำให้คุณรอนะคะ รอให้ทุกคนเนี่ย เข้าไปก่อนเลยค่ะ คนมากกว่า 90% ให้เขา boarding ไปก่อนเลยค่ะ แล้วคุณค่อยเป็นคนที่เดินตามไปทีหลังสุดนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเวลาคนเราหลายๆคนวุ่นวายนะคะ เราไม่ควรเอาตัวไปอยู่ตรงนั้นค่ะ คนนี้ก็จะจัดกระเป๋าขึ้น คนนี้ก็จะจัดกระเป๋าลง คนนี้ก็จะตะโกนคุยกับคนนี้นะคะ มันก็จะเป็นการ save ตัวเอง ถ้าเกิดเราเนี่ย ไปทีหลังก็เลยค่ะ นะ อันนี้ก็คิดว่ามันจะ make sense เนาะ เหมือนกันกับเวลาขาออกนะคะ disembark เพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่4นะคะ รู้หรือไม่คะ เวลาคุณรู้สึกหนาวนะคะ แทนที่คุณจะ ปิดระบบระบายอากาศนะคะ คุณควรใส่เสื้อทับมากชั้น เพราะว่า อันที่จริงแล้วเนี่ย ถึงแม้จะไม่หนาว คุณก็ควรที่จะเปิดแอร์ไว้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเขามีงานวิจัยออกมานะคะ ล่าสุดนะคะว่าการที่มีแอร์นะคะ เปิดให้มันจ่อ อย่างนี้เลยค่ะ จ่ออย่างนี้เลยค่ะ ให้มันผ่านหัวอย่างนี้นะคะ เพราะว่าการที่เหมือนกับเชื้อมัน circulate อย่างเงี้ย แล้วกำลังจะเข้า เรากำลังจะสูดเข้าไปนะคะ การที่มีแอร์นะคะ มาพัดมันออกไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเชื้อใดๆก็ตาม เชื้อหวัดก็ปกป้องป้องกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกหนาวนะคะ แนะนำให้เอาเสื้อกันหนาวแบบ hoodie นะคะ อย่างนี้ก็ได้ เอาไปใส่บนเครื่องที่มันมีแบบ หัวหมวกเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใครหลายๆคนนะคะไม่รู้นะคะ ข้อต่อไปนะคะสำคัญมาก ควรพกสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ และ พอ ขึ้นไปนะคะก็ทำความสะอาดลงมือเลยค่ะ ฉีดให้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างนะคะ ที่เราส่วนใหญ่เวลาหลับชอบทำไมคะ เอาหัวไปชนนะคะ หรือว่าหน้าจอทีวีนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น full service airline นะคะเขาจะมีทีวีให้เราดูเล่นๆใช่ไหม เราก็สเปรย์ให้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่กด call bell หรือว่าที่ปรับแสง หรือว่า รีโมทคอนโทรลเล่นเกมของบน flight นั้นนะคะ แล้วก็ tray table นะคะ หรือว่าถาดอาหารที่มันแบบ extend ออกมาได้ อันนี้เราก็ฉีดให้หมดเลยนะคะ รวมถึงปุ่มในการปรับเบาะนะคะ แล้วก็ไงคะ ที่วางแขนค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ เราควรเอาของใช้ส่วนตัวไปค่ะ หลายสายการบิน full service นะคะ เช่น กาตาร์แอร์ไลน์หรือว่าสายการบินไทยนะคะ ก็มีเป็นอาจจะมีผ้าห่มแจกให้หรือว่าเป็นหูฟังเนาะ ถึงยังไงก็ตามนะคะ เพื่อความสบายใจเราก็ไม่รู้ว่าผ้าห่มอันนี้คนเอาไปเช็ดอะไรก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าเขาทำความสะอาด ฆ่าเชื้อเนี่ยหมดหรือเปล่าเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาไปเองได้เนี่ยก็จะดีมาก นะคะ เพราะว่าผ้าห่มบางทีก็เอามาบางคนเอามาคลุมหัว นะคะ เอามาแบบ มันต้องสูดอะไรเข้าไปอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นเอาผ้าห่มไปเองจะดีที่สุดนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ หลีกเลี่ยงการเดินไปรอบๆ cabin ถ้าไม่จำเป็นค่ะ เช่น ไปเดินสำรวจอะไรเงี้ย คือเวลานี้ก็งดไว้ก่อนดีกว่านะคะ เหตุผลก็คือหลักๆเลยก็เหมือนกัน เช่น เราไม่ควรเอาตัวเราไปอยู่ในที่ที่มีความเสี่ยงนะคะ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคนผู้โดยสารอื่นๆใน โซนนั้นนะคะ จะมีใครที่แบบป่วยหรือไม่สบายหรือเปล่า ถ้าเกิดเราเดินไป โชคดีพอดีกับเขาจามออกมาพอดี เราก็อาจจะมีความเสี่ยงมากเพิ่มมากขึ้นนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ อย่าจับสิ่งของต่างๆที่อยู่บนเครื่องค่ะ ไม่ว่าหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ประตูห้อง เขาเรียกอะไร ประตูห้องน้ำหรือทางเดิน โดยเฉพาะ headrest ค่ะ headrest ก็คือที่พิงหัวเงี้ยค่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็คืออย่าเอามือไปลูด เอาไปจับนะคะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยคือเป็นสิ่งที่แบบ สะสม เชื้อไว้เยอะค่อนข้างพอสมควรนะคะ แล้วก็ล้างมือทุกครั้ง ถ้าเกิดเรารู้ตัวว่าเราไปจับอะไรที่มันไม่ควรจับมาเนาะ หรือไม่ก็สเปรย์แอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ ข้อ 9 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้ห้องน้ำหากไม่จำเป็นนะคะ อย่าว่าแต่ผู้โดยสารเลยนะคะ คนที่เป็นแอร์ก็ไม่ค่อยอยากใช้ห้องน้ำเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นห้องน้ำสาธารณะเนาะ caution ก็คือเหมือนการใช้ห้องน้ำสาธารณะทั่วไปอะค่ะ ก็ไม่ควรที่จะเอามือไปจับสุ่มสี่สุ่มห้าควรทำความสะอาดก่อนทุกครั้ง กดก่อนทุกครั้งนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีทิชชู่ส่วนตัวหรือแบบฝารองชักโครกส่วนตัวก็เอาไปก็จะดีมากนะคะ แต่บางสายการบินก็มีให้นะคะ อย่างเช่นของเราเป็นต้นนะคะ การใช้ห้องน้ำเนี่ยเตือนนิดนึงว่าหลังจากที่ทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปิดฝาชักโครกก่อนกดด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของ particles ในอากาศนะคะ และเวลานี้สำคัญมากนะคะ ล้างมือค่ะ ล้างมือเสร็จแล้วนะคะ ให้เอาทิชชู่ปิดก๊อกค่ะ แล้วก็เอาทิชชู่อีกเหมือนกันนะคะ จับซ้อนมือแล้วก็บิดลูกบิดในการเปิดประตูออกไปค่ะ แล้วค่อยเอาทิชชู่นั้นนะคะ ไปทิ้งขยะค่ะ เพราะว่าอะไรคะ จากการที่เป็นแอร์มานะคะ เห็นผู้โดยสารเกือบ 90% นะคะ มักจะล้างมือเสร็จแล้วนะคะ ก็ยังเอามือไปลูบไปคลำประตูห้องน้ำหรือว่าลูกบิดอีกนะคะ มันก็เท่ากับสิ่งที่เราล้างมือมา มันก็เป็นศูนย์นะคะ เอาละค่ะ สำหรับ 9 ข้อนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กันหากมีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องเดินทางในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเรารู้สึกป่วยก่อนเดินทางนะคะ หรือว่าไม่ได้แข็งแรงนะคะ ไม่มีความจำเป็นก็ให้งดการเดินทางช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ถึงแม้แอร์คนนี้นะคะ จะคิดถึงการบินขนาดไหน แต่ก็ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเดินทางในช่วงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ฟังจนจบนะคะ รักกันขนาดนี้สงสัยจะต้องกดติดตาม กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ